เมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็ได้มีการประกาศตัว 23 นักเตะทีมชาติไทยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยมาซาดะอิชิอิควงคู่มากับล่ามส่วนตัวนะครับเพื่อลุยศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 50 ที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะครับในระหว่างวันที่ 11-14 ตุลาคมนี้ครับผู้รักษาประตูนั้นนำมาโดยปฏิวัติคำไหมจากทรูแบงคอกครับและสรานนท์อนุอินทร์บีจีปทุมและกรกฎพิพัฒน์รัตดาจากสโมสรระยอง FC ครับส่วนกองหลังนั้นได้แก่นิโคลัสมิโคสันจากโอบิโอเดนเซ่ครับโจนาธานเข็มดีจากราชบุรีอภิสิทธิ์โสรดาจากสโมสรราชบุรี FC ถือว่าคนคนนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับเอเลสดอลลอครับหน้าเก่าครับบาหลียูไนเต็ดสุพนันบุรีรัตน์ครับก็ใช้งานกันอยู่ประจำครับอยู่ที่การท่าเรือนะฮะเฉลิมศักดิ์อากีครับการท่าเรือครับกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งครับทรงวุฒิไข้ควรครับดาวรุ่งพุ่งแรงครับจากเมืองทองยูไนเต็ดและศาสลักษ์ไหประโคนครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดส่วนกองกลางนำมาโดยชนาธิปสงกระสินนะฮะ comeback กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับจาก BG ครับเจริญศักดิ์วงกรหายเจ็บกลับมาจาก BG ครับวีระเทพป้อมพันธ์ทรูแบงคอกอนันต์ยอดสังวานครับจากลำพูนวอริเออร์ครับวิลเลียมวาเลเชอร์จากอุทัยธานีครับแล้วก็โชว์ฟอร์มร้อนแรงจากนัดที่ไปเล่นกับเวียดนามนะฮะชานรงค์พรหมศรีแก้วครับชลบุรี FC คณะคำยกจอมแกร่งจากเมืองทองยูไนเต็ดครับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจากการท่าเรือครับและเอกนิษฐ์ปัญญาครับจากสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงในสโมสรที่ญี่ปุ่นนะครับแต่อิชิเห็นจากการเล่นเกมในวันที่เจอกับเวียดนามแล้วรู้สึกประทับใจครับเรียกกลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งส่วนกองหน้าได้แก่สุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ครับสุพนัทเหมือนตาจาก OH ลูเวนและคนสุดท้ายครับปรเมศอาจวิไลสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับสังเกตได้เลยว่าคราวนี้อิชิเอาจริงครับเลือกกองหน้าเพียงแค่3คนเท่านั้นเหมือนจะจำลองเหตุการณ์ไว้สำหรับคัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งหน้าครับซึ่งนักฟุตบอลก็ต้องมารายงานตัวนะครับในวันที่ 7 ตุลาคมนี้ครับเวลา 11 โมงนะฮะโดยนัดแรกทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ครับเล่นกันในเวลา 2 ทุ่มครับของวันที่ 11 ตุลาคมครับและผมสังเกตได้ชัดเลยครับว่าอิชิแกต้องการสร้างทีมใหม่เพื่อไปลุยฟุตบอลโลกในครั้งหน้าจริงๆครับแล้วก็มีดาวรุ่งหลายคนนะครับจากไทยลีก1เองนะครับแล้วก็เรียกนักเตะจอมเก๋าอย่างชนาธิปสงกระสินเข้ามาอยู่ในทีมด้วยเพราะว่าชนาธิปเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้ครับอาจจะเป็นตัวโจ๊กเกอร์ในการลงมาเปลี่ยนเกมช่วงพักครึ่งเวลาหลังหรือเปล่านะครับเนี่ยแบบเนี้ยนะครับสิ่งที่ผมสังเกตนะครับเพราะว่าแกคงจะผิดหวังมาจากบอลโลกครั้งที่แล้วนะฮะไม่มีนักเตะที่มันสร้างบอลตามแท็กติกแกได้ครับนะฮะแกอยากได้นักเตะที่มันเสียบอลแล้วมาช่วยเกมรับนะฮะแกเน้นตรงเนี้ยญี่ปุ่นเขาเน้นเกมรับเหนียวเหนียวแน่นเป็นพิเศษเสียประตูยากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็โต้กลับยังไวนะครับทำประตูให้ได้อย่าใช้โอกาสเปลืองผมก็ว่าน่าเห็นใจอิชิตรงนี้นะครับเขาก็ เข้าใจว่าหานักเตะไทยในบ้านเราที่จะเล่นตามแท็กติกแกเนี่ยมันหายากเหลือเกินฮะน่าเห็นใจครับน่าเห็นใจนะครับ หลังจากนั้นครับอิชิอิก็เปิดโอกาสให้ผู้สื่อข่าวได้ถามนะครับแล้วก็มีผู้สื่อข่าวครับสื่อมวลชนก็ได้ถามว่าภาพรวมและเหตุผลในการเลือกนักเตะชุดนี้คืออิชิอิก็ตอบนะครับว่าเหตุผลที่ผมเรียกนักกีฬา 23 คนชุดนี้มาเราพยายามเลือกจากคนที่เป็นตัวหลักให้กับสโมสรและคนที่ได้ไปเวียดนามแต่ยังไม่ได้โอกาสลงสนามเพราะเราได้เล่นแค่1นัดทั้งที่เราควรได้เล่น2นัดกับรัสเซียแต่ก็พลาดไปเราต้องการเห็นนักเตะหลายคนในการเล่นครั้งนี้นี่คือเหตุผลทั้งหมดสำหรับการเลือกอภิสิทธิ์โสรดามาติดทีมชาติไทยครั้งแรกและแผนการเรียกตัวนักเตะในช่วงหลังจากนี้เป็นยังไงสำหรับอภิสิทธิ์โสรดาตัวผมได้ทำงานในเมืองไทยกับหลายสโมสรและดูนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือฝั่งซ้ายอภิสิทธิ์ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาระยะหนึ่งแล้วและนั่นเป็นเหตุผลที่ผมได้เลือกเขาและมีชื่อในชุดนี้ ถ้าพูดถึงการใช้ทีมชุดนี้จะสานต่อไปถึงอาเซียนคัพหรือเอเชียนคัพในเดือนธันวาคมที่เราจะมีโปรแกรมชิงแชมป์อาเซียนจะมีทั้งหมด 9 สโมสรที่มีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลภายในประเทศโดยตรงกับช่วงทีมชาติซึ่งเราจะมีฟีฟ่าเดย์อีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนเราก็ต้องเตรียมตัวสำหรับอาเซียนคัพและต้องมีจำนวนมากไว้ก่อนเพื่อเป็นตัวเลือกและต่อเนื่องจากครั้งนี้ไปจนถึงครั้งหน้าและไปเชื่อมต่อในเอเชียนคัพด้วยสำหรับอาเซียนคัพแนวทางและความคิดของผมที่มีหลายสโมสรมีโปรแกรมก็อยากจะขอความร่วมมือกับทุกท่านที่เกี่ยวข้องรวมถึงสโมสรสมาชิกในหลายภาคส่วนยกตัวอย่างเราอาจจะขอบางสโมสรให้ปล่อยนักกีฬามาสัก1หรือ2คนในการเข้าร่วมการแข่งขันประมาณนี้เป็นต้น
แล้วสำหรับการไม่มีชื่อของธีราทรบุญมาทัน สารัชอยู่เย็น และธีรศิลป์แดงดา ตั้งแต่ช่วงรอบ 51 คน ได้มีการปรึกษาพูดคุยกับนักเตะหรือไม่
ในความจริงเราไม่ได้มีการติดต่อกับผู้เล่นทั้ง3คนโดยตรงในช่วงก่อนประกาศรายชื่อก่อนหน้านี้ตัวผมก็เคยให้สัมภาษณ์ตอนที่เราจะไปเวียดนามก็ได้คุยกันแล้วว่านักเตะที่มีประสบการณ์เราไม่ได้ไปเลือกเพราะว่าเราจะต้องการทดลองนักเตะชุดใหม่จนมาถึงครั้งนี้และเดือนพฤศจิกายนก็ถือเป็นการทดสอบนักฟุตบอลและมีการเตรียมทีมอย่างต่อเนื่องด้วย
แล้วถ้าพูดถึงสุภโชคสารชาติและพาทริกกุสตาฟสันที่ไม่มีชื่อในครั้งนี้เพราะอะไร
สำหรับสุภโชคสารชาติมีอาการบาดเจ็บตามที่มีรายงานออกมาส่วนของพาทริกก็มีสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรที่ญี่ปุ่นเวลาที่ตัวเขาลงทีมเราก็มีข้อมูลว่าเขาเป็นอย่างไรจากนี้ไปนอกจากฟีฟ่าเดย์รอบนี้ก็จะมีในเดือนพฤศจิกายนซึ่งเราจะเลือกนักเตะที่ยังไม่ได้เห็นหรือยังไม่ได้เห็นผลงานมาใช้ในเกมจากนี้ต่อไปสำหรับแพทริกเราได้เห็นเขามาแล้วเราก็พยายามเลือกนักเตะใหม่ๆที่อายุน้อยและยังไม่ได้โอกาสมาติดทีมชาติเพื่อมาทดลองในการส่งลงสนาม
และเป้าหมายในคิงส์คัพครั้งนี้ล่ะเป็นยังไง
ครั้งที่ผ่านมาเราก็พลาดแชมป์ไป
ครั้งนี้เราก็ต้องการแชมป์เพราะนี่คือถ้วยของประเทศเราผมต้องการชนะทั้ง2เกมและเป็นแชมป์ในครั้งนี้คิงครับมี2เกมที่จะเล่นและเราไปทำการแข่งขันที่ภาคใต้ผมก็ต้องเชิญชวนแฟนบอลไม่ว่าทางทีวีหรือเชียร์ที่สนามมาเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับนี่ก็คือคำสัมภาษณ์ของอิชิอินะครับ
ทีนี้เรามาดูแฟนฟุตบอลชาวไทยเขาคอมเมนต์กันว่าไงบ้างครับท่านนี้บอกว่าขออันดับ3พอครับสู้ๆท่านต่อมาบอกกองหน้าคู่ตัวจริงรู้แล้วว่าเป็นใครแต่อีก2คนคราวที่แล้วทำไมไม่เรียกมาเชื่อว่าอิชิอิได้เห็นฟอร์มนักเตะไปแล้วส่วนปรเมศคงเอามาเพื่อดูว่าเล่นเป็นระบบยังไงท่านต่อมาบอกโอเคนะท่านต่อมาบอกจริงๆช่วงนี้ผมก็ว่างๆอยู่นะครับพอที่จะปลีกตัวไปได้เอาไปดูที่สนามครับถ้ามีเวลาครับท่านต่อมาบอกลุยครับท่านต่อมาบอกพอใจอยู่นะท่านต่อมาบอกหลังคู่ทรงวุฒิจนทานครับชอบครับชอบท่านต่อมาบอกเควินดีลมรามหน้าติดนะใส่เครื่องหมายคำถามอยู่ครับท่านต่อมาก็บอกว่ากองหลังเมื่อกี้ตอนประกาศรายชื่อมีสุพรรณทองสงด้วยไม่ใช่เลยครับเป็นแน่ใจเหมือนกันนะครับตอนนี้ท่านต่อมาบอกน่าเสียดายที่โค้ชมองข้ามธีรศิลป์ไปท่านต่อมาบอกใจจริงอยากให้ลองเอาแพทริกกุสตาฟสันมาด้วยเห็นฟอร์มตอนอุ่นเครื่องกับเวียดนามใช้ได้อยู่นะท่านต่อมาบอกควรติดเพื่อใช้แจ้งเกิดไปต่อยอดให้กับโค้ชทีม J3 จะได้ฉลาดขึ้นกว่าเดิมแนะนำได้ดีครับผมพยายามครับ
โอเคครับ กลับมาเจออิชิครั้งนี้ผมตกใจนิดนึงครับดูแกหน้าเศร้าๆนะ ผมว่าเข้าใจแกนะครับเพราะว่าแกอาจจะยังรู้สึกผิดหวังกับฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมาอยู่ ที่แบบจะได้ครับที่แบบพลาดท่าตกรอบนะฮะ แล้วการเรียกนักเตะ กลุ่มใหม่ๆหน้าใหม่ๆรวมตัวกันครั้งนี้นะครับผมเข้าใจแกอีกนะครับ เพราะว่าแกต้องการทดสอบผู้เล่นที่มัน ทำตามแท็กติกแกได้ครับตอบสนองแท็กติกแกได้ แท็กติกคือแบบไหนแท็กติกแกต้องการอะไร คือถ้าแกคุมทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นอ่ะเขาจะรู้เลยว่าเวลาที่เราเสียบอลน่ะ เขาจะ ช่วยกันเลยนะครับลงมาช่วยกันเลยทั้ง11คนอ่ะ มาช่วยกันแย่งบอลมาช่วยกันไล่บอลนะครับ อิชิก็คงไม่ปวดกระบาลแบบนี้หรอกครับ แต่ครับนักเตะไทยมันไม่ใช่ฮะ เขาถึงปวดกระบาลกันอยู่ทุกวันนี้ครับ หน้าตาแกเศร้า หน้าตาแกดูเครียดมากเลยนะฮะ เพราะแกต้องการควานหานักเตะที่มันตอบสนองแท็กติกแกได้ไง นะคือเกมรับช่วยเกมรับ เสียประตูยากเหนียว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  นะเวลายิงประตูไปทำเกมรุกอ่ะยิงประตูได้เลยโป้งเดียวจอดเลยนะครับ เนี่ย แกต้องการนักเตะแบบเนี้ยแต่มันหายากไง นะผมก็เลยเข้าใจแกนะครับอ่ะเอาใจช่วยนะครับพี่ชีพนะครับถ้าคุณชื่นชอบคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋บ้านเพจด้วยครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ